สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจดูดทรัพย์ อี พี ที่ สี่สิบสี่ ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะมันคือคีย์ ที่ทำให้คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะทำใจดูดทรัพย์ได้ คือคุณต้อง วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไข วางใจแปลว่าอะไร แปลว่าแม้สิ่งนั้นยังไม่ปรากฏ แต่ใจคุณวางใจคุณโอเคแล้วอะจะปรากฏก็ได้ ไม่ปรากฏก็ได้ เพราะฉันรู้สึกเต็มรู้สึก fulfill ในใจ นี่คือใจที่วางเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้นะ ผมจะบอกว่าเป็นสภาวะที่โลกทั้งใบจักรวาลทั้งหมดต้องยอมจำนนกับคุณ จะ หยิบยื่นในสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาแบบไม่ทันรู้ตัวคือปุ๊บปุ๊บได้เลย เพราะแค่คุณวางใจอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่คือคีย์นี่คือสิ่งที่หายไป นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังทำไม่ได้ และสิ่งนี้เลยไม่สามารถที่จะ ทำใจดูดทรัพย์ได้ ดังนั้นใน อี พี นี้ผมจะบอกว่าทำไงถึงสามารถวางใจแบบไร้เงื่อนไข จนจักรวาลและโลกต้องยอมจำนนกับสิ่งที่คุณขอ แล้วประทานทุกอย่างส่งทุกอย่างมาให้คุณ ถ้าพร้อมแล้วพบกับ อี พี นี้ได้เลยครับ การวางใจไม่ใช่เพราะมีหลักฐานนะ แต่เราวางใจเพราะว่าคลื่นข้างในเราแน่นครับ เพราะคลื่นข้างในเราแน่น การวางใจที่แท้ไม่ใช่เกิดจากสิ่งที่เห็น แต่เกิดจากภายใน ที่มั่นคงพอครับ ถ้าภายในมั่นคง ถ้าคุณต้องมีผลลัพธ์ก่อนแล้วถึงจะเริ่มวางใจ เท่ากับว่าคุณรอให้โลกสร้างคลื่นให้คุณ แต่ พลังจักรวาลคือคลื่นที่คุณต้องสร้างก่อน แล้วโลกถึงจะตอบกลับครับ พูดในใจว่าฉันมั่นใจเพราะพลังในใจฉันแน่น ไม่ใช่เพราะ โลกให้หลักฐาน ทุกครั้งที่คุณอยากหาเหตุผล ให้เปลี่ยนจากการหายใจนะ ช้าๆ เปลี่ยนเป็นการหายใจช้าๆ แล้วพูดว่า ฉันเชื่อก่อน ก่อนที่ฉันจะเห็น ความไว้ใจที่แน่นที่สุดคือความไว้ใจที่ไม่ต้องใช้เหตุผล เพราะพลังงานไม่ต้องรอผลลัพธ์ แต่มันรอคลื่นของคุณ ดังนั้นจงจำไว้ว่า เหตุผลนะครับ มันจะสอดคล้อง กับระดับพลังงาน ดังนั้นถ้าเกิดระดับพลังงานคุณตก เหตุผลก็จะตกตามครับ ความเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขคือพลังแม่เหล็กที่แท้จริงครับ เมื่อคุณเชื่อแบบไม่มีข้อแม้คลื่นของคุณจะสะอาด จักรวาลจะรีบตอบสนองทันที คนส่วนใหญ่เชื่อแต่มีเงื่อนไข เชื่อถ้ามันดูเป็นไปได้ เชื่อถ้าคนอื่นเคยทำแล้วทำได้ นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณไม่ได้เชื่ออย่างสนิทใจ เชื่ออย่างสนิทใจคือ unconditional คือเชื่อ แม้ยังไม่เห็น แม้ยังไม่ปรากฏก็ตาม สนามพลังงานแม่เหล็กมันจะสูงขึ้นแบบไม่มีข้อแม้ เพราะไม่มีการตั้งเงื่อนไขกับพลัง เชื่อโดยไม่ต้องใช้เหตุผลเลยได้ไหม ทุกอย่างในโลกนะมันจะมีข้อแม้แต่แต่ว่าแต่ถ้าแต่นี่คือแต่แต่แต่ การเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขเนี่ย คลื่นมัน คลื่นมันจะนิ่งแต่ถ้าเชื่อแล้วมันต้องมีเงื่อนไขด้วยแต่แต่ว่าแต่แต่ว่าคุณใช้ระบบอะไรคุณใช้ระบบสมองเข้ามาครับ ผมยกตัวอย่างให้เคสหนึ่งสมมุติ คุณไปสมัครงานที่หนึ่งก็ต้องมีคุณสมบัติทั้งหมดสิบอย่าง ต้องจบแบบนี้ต้องอย่างนี้ต้องมีคุณสมบัติสิบอย่าง ถ้าคุณเชื่อแบบมีเงื่อนไขก็จะบอกอ๋อถ้าฉันไม่มีคุณสมบัติสิบอย่างเนี้ย ฉันสมัครที่นี่ไม่ได้หรอกถูกไหม แต่คุณเชื่อไหมว่ามีคนบางคนที่สมัครที่นี่ได้ หรือในชีวิตคุณอาจจะเคยเจอก็ได้คนบางคนคุณสมบัติไม่ถึง แต่บังเอิญมีบางอย่างที่มันถูกตาต้องใจแล้วเขาให้อาจจะไม่ใช่เด็กเส้นก็ได้ แต่อาจจะบังเอิญว่ามันไม่มีคุณสมบัติพอดีไม่มีคนที่จะมาสมัครเต็มพอดีมันจะมีบางอย่างที่เป็นเงื่อนไขข้อยกเว้นได้เห็นไหมถ้าเกิดคุณฟังว่ามันทุกอย่างต้องเป็นไปตามเงื่อนไขเท่านั้น คุณถอดใจยังถอดใจแล้วแต่ถ้าคุณเชื่อไปเลย ได้ผมมีลูกศิษย์เนี่ยสมมติว่า เขาบอกว่าเรียกเงินได้เท่านี้ ค่าจ้างเนี้ยแต่เขาเรียกไปเท่านี้คิดว่ายังไงก็ไม่ได้ นะถ้าตามเหตุผลนะคุณต้องคิดไงไงก็ไม่ได้แต่เขาเชื่ออย่างไม่มีเงื่อนไขสุดท้ายเขาได้ เปลี่ยนจากการรอดูผลก่อนเป็นฉันเชื่อเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าคุณต้องรอดูผลก่อนเนี่ยคุณเป็นแค่ผู้สังเกตคุณไม่ใช่ผู้สร้างคุณเป็นแค่ออฟเลยฮะ observer ถูกป่ะคุณไม่ใช่ creator คุณต้องรอดูผลถ้ามัน work แล้วค่อยเชื่อไม่ใช่คุณเชื่อก่อนเชื่อแล้ว แล้วเดี๋ยวคอยดูผลมันจะเป็นไปตามนั้น ทุกครั้งที่คุณอยากเช็คผลให้หยุดบอกว่าฉันไม่รอดูผลลัพธ์แล้วนะเพราะฉันเชื่อมันไปแล้วฉันเชื่อเรียบร้อยแล้วครับ ฉันไม่ใช่ผู้เฝ้าดูแต่ฉันคือผู้สร้างคลื่นของฉัน จากคลื่นของการเชื่อเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างจะถูกดูแล ทุกอย่างจะถูกดูแลพูดช้าๆทุกอย่างถูก take care เรียบร้อยแล้วถ้าคลื่นคุณโอเคสนามจะปล่อยพลังแห่งความวางใจให้ออกหน้า และทุกอย่างถูกดูแลเรียบร้อยแล้วครับ Be taken care of ทุกอย่างถูกดูแล ทุกอย่างถูกดูแลทุกอย่างถูก take care ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณปรารถนาถ้าคุณเชื่อ คนที่ยังต้องมีหลักฐานก่อนเชื่อคนที่จักรวาลไม่กล้าที่จะมอบสิ่งต่างๆให้ครับ คนที่รอหลักฐานก่อนเชื่อเป็นคนที่พลังงานไม่แน่น ออกไปจักรวาลไม่กล้าขยับให้กับคลื่นที่ไม่มั่นใจถ้าคุณยังสงสัยกล้ากล้ากลัวกลัวรอให้มั่นใจก่อนนั่นแปลว่าสัญญาณของคุณคือ ไม่พร้อมนั่นเองครับจักรวาลจะส่งความรอมาให้ คุณอยู่ถามจริงไหมมันจะมาได้ไงไอ้พวกเนี้ย ของบางอย่างมันนอกเหตุเหนือผลนะ จริงๆจะบอกว่ามันนอกเหตุนอกผลมันก็มันก็ไม่เชิงแต่มันเป็นไปเหตุผลในเลเวลที่สูงกว่าที่คุณคิดได้ถ้ามันเป็นเลเวลที่สูงคือคือสมมติว่าคุณอยู่เลเวลห้าสิบคุณก็คิด เหตุผลเวอร์ชันห้าสิบได้ถูกไหม แต่ถ้าคุณอยู่ในเลเวลหกสิบคุณก็คิดเหตุผลในเวอร์ชันหกสิบได้ จริงๆมันถูกต้องตามเหตุผลนะแต่มันถูกต้องตามเหตุผลที่ไวเบชั่นเหนือคุณคือมันถูกต้องตามเหตุผลนี้ มันไม่ถูกถูกต้องตามเหตุผลห้าสิบ ถ้าคุณคิดตามเหตุผลห้าสิบคิดได้ไหมคิดไม่ได้ คุณต้องปรับคืนดังนั้นการขึ้นนี้ขึ้นได้อะไร ขึ้นในการเชื่อ การเชื่อความเชื่อที่ต้องรอหลักฐานคือคลื่นที่ยังไม่พร้อมแต่ความเชื่อที่ ชัดเจนเป๊ะแม้หลักฐานไม่ปรากฏก่อนเห็นด้วยซ้ำไปนั่นคือความเชื่อที่จักรวาลพร้อมเคลื่อนออกมาครับ ฝึกใจให้มั่นใจแม้จะไร้คำอธิบายก็ตามคุณมั่นใจว่าอย่างนี้ยังยังไงก็ได้ ไม่ต้องเข้าใจแต่มั่นใจไปเลยครับและทุกอย่างจะถูกเคลียร์ผมเคยเจอลูกศิษย์คนหนึ่งที่ เขาจะจองเที่ยวบินไป อินเดีย แต่ปรากฏว่าทุกเว็บไซต์บอกว่าเที่ยวบินนั้นเต็มเรียบร้อยแล้ว เต็มเรียบร้อยแล้วแต่เขามั่นใจว่ายังไงเขาก็ได้ไปอินเดียเที่ยวบินนี้ด้วย ปรากฏว่าสักพักหนึ่งมีหนึ่งเอเจนซี่ติดต่อมาบอกว่าเขาหาตั๋วเครื่องบินได้พอดี ทั้งที่ทุกเว็บไซต์บอกเต็มเต็มหมดนะเห็นไหมเพราะเขาเชื่อเขามั่นใจแม้ยังไม่เห็นหลักฐานก็ตาม ไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง เพื่อจะมั่นใจได้มั่นใจไปเลยแม้ยังไม่เข้าใจนี่คือนี่คือสิ่งที่ สิ่งที่ยากของตระกูลวิศวกรนะฮะคือผมพูดได้วิศวกรตระกูลหมออะไรเงี้ย ตระกูลวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย ที่มันต้องอาศัย การเข้าใจเข้าใจ อาศัยการเห็นหลักฐาน พวกเนี้ย อาจจะมาช้าแต่พลังของความเชื่อต้องชัดเจนถ้าคุณมั่นใจเข้าใจ ถ้าคุณมั่นใจก่อนเข้าใจคลื่นจะเปลี่ยนทุกอย่างครับบางทีคุณอย่าไปคิด logic เหตุผลมากไป นะเพราะเหตุผลของคุณมันจะสอดคล้องกับคลื่นที่คุณเป็นดังนั้นถ้า คุณคลื่นเท่านี้คุณไม่สามารถคิดเหตุผลที่มันสูงกว่าได้ คุณก็คิดได้เหตุผลเนี่ย คุณต้องปรับคลื่นถึงจะเห็นเหตุผลที่สูงกว่าปรับคลื่นปรับไงปรับด้วยความเชื่อ แม้ยังไม่เหตุผลก็ตามเมื่อเป็นจุดแล้วคุณจะเห็นเหตุผลของจุดนั้นเอง คลื่น ไว้วางใจล่วงหน้าคือการบอกจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้วครับต้อง setting คลื่นเมื่อคุณบอกจักรวาลล่วงหน้าว่าฉันพร้อมให้มันมาตอนนี้แล้ว การที่คุณไว้ใจโดยไม่มีหลักฐานคือการปล่อยคลื่นว่าฉันเปิดแล้วจักรวาลจะ ไม่ขยับตามคำอ้อนวอนแต่จะขยับตามคำประกาศของสนามพลังคุณไม่ต้องขอนะครับ แต่แค่ประกาศพลังออกมาครับ เพราะขอแปลว่าอะไร ขอแปลว่าขาดใช่ไม่ใช่ ฉันไม่ต้องรอให้มีความมั่นใจ เพราะฉันมั่นใจเรียบร้อยแล้วครับ คลื่นที่บอกว่าฉันพร้อมไม่ต้องส่งด้วยคำพูด แต่มันมั่นใจอยู่ข้างใน เป็นไปได้ยังไง เป็นฉันไม่จำเป็นต้องรู้วิธี มันจะเป็นไปได้ยังไงหรอ คุณ คุณพยายามไปอะไร หา how แต่นี่คือคุณมั่นใจใน result คนที่ไว้วางใจล่วงหน้าโดยไม่ต้องรู้ทาง เขาแค่รู้พลังก็พอ ไม่สนใจว่ามันจะมาอย่างไร แต่รู้ว่ามันมาแน่นอน ทุกครั้งที่คุณอยากรู้วิธี คุณบอกไม่จำเป็นต้องรู้ ฉันมั่นใจว่ามันมาแน่นอน ปล่อยให้พลังมันพาไปครับ คนที่พยายามรู้ทุกอย่างคือคลื่นปิด พลังของคนที่ยืนนิ่งในความแม้จะไม่รู้ก็ตามแต่ใจยังนิ่ง แม้ยังไม่รู้เหตุผล ใจนิ่งในความแม้จะไม่รู้คือสนามพลังที่นิ่งแบบมั่นใจ ถ้าคุณรู้แล้วปกติ ถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณยังทำใจนิ่งได้ ใจยืนนิ่งคือใจที่มั่นคงได้เนี่ย นั่นแหละคือสนามพลังที่มั่นนะ เวลารู้สึกว่าไม่รู้เนี่ยให้ยืนยิ้มในใจ ฉันยังยืนนิ่งอยู่ได้แม้ฉันจะไม่รู้เหตุผลก็ตาม นี่คือความมั่นใจ ไม่จำเป็นต้องรู้คำตอบทั้งหมด ไม่จำเป็นแต่คุณมั่นใจว่ายังไงคุณไปถูกทางแน่นอน คำตอบจะเดินมาหาเองครับ ฝึกปล่อยการควบคุมบ้าง การควบคุมเนี่ยคือคลื่นตึง การปล่อยจริงๆมันคือการดึงดูด ความอยากรู้อยากจัดการอยากควบคุมนี่คือความไม่ไว้วางใจ เหมือนคุณอยากควบคุมใครสักคนหนึ่งเนี่ยแปลว่าคุณไม่ trust เขาถูกป่ะ ยิ่งคุณบีบเท่าไหร่พลังงานจะยิ่งออกครับ ถ้าคุณยอมปล่อยทุกความเป็นไปได้ ด้วยพลังการวางใจคลื่นจะนิ่งจะโปร่งจะโล่งจะเบา และสิ่งที่ดีที่สุดจะวิ่งมาหาคุณโดยคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งหา ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องจัดการอะไรสักอย่างให้บอกว่า ฉันไว้ใจได้ไหมโดยไม่ต้องควบคุม ปล่อยสักวันละเรื่องโดยไม่ต้องเช็คผลไม่ไม่ต้องตามไม่ต้องอะไร ให้ฉันรู้สึกว่ามีพลังงานที่ใหญ่กว่าฉันที่จะยืนหยัดนี่คือสิ่งที่ทำไมหลายคนมูแล้วได้นะมันคือเคล็ดลับนี้ ถ้าคุณมูแล้วคุณยัง question อยู่มันก็จะไม่ได้ พลังการควบคุมคือคลื่นที่ต้าน พลังการวางใจคือการเปิดประตูขุมทรัพย์ครับ สนามพลังของคนที่เชื่อทั้งที่ยังไม่มีอะไร สนามพลังของคนที่เชื่อล่วงหน้า แม้ยังไม่มีหลักฐานคือคลื่นการดูดซับที่แท้จริงครับ คนส่วนใหญ่รอให้มีบางอย่างก่อนถึงจะมั่นใจ แต่คนที่ดูดซับได้คือไม่ต้องรอเขาเชื่อก่อน เห็นเขาเชื่อเขารู้ก่อน รับรู้ภายในก่อนว่ามาแน่นอน แม้ยังไม่มีอะไรปรากฏอยู่ตรงหน้า แต่เขามั่นใจเรียบร้อยแล้ว ทุกเช้าให้พูดว่าฉันเชื่อแม้ยังไม่มีใครมายืนยัน วันนี้ฉันคือพลังของคนที่เชื่อล่วงหน้าครับ คุณไม่ต้องรอให้เห็นก่อนไม่จะเชื่อแต่คุณเชื่อล่วงหน้าโลกก็จัดการเองครับ ไว้วางใจ ให้ใจแน่นวันละหนึ่งประโยค การเขียนคือการสั่งไว้จิตใต้สำนึกนะเขียนซ้ำๆคือการปลูกคลื่นไว้แม้ประโยคเดียวก็ตามแต่ถ้าเขียนจากใจที่นิ่งใจที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องสิ่งนั้นมันจะแน่นและฝังเข้าไปคุณเขียนเลยครับว่าฉันเชื่อว่าทุกอย่างถูกจัดการไปแล้วเขียนด้วยลายมือนี่แหละครับไม่ต้องพิมพ์นะ ฉันเชื่อ ว่าทุกอย่าง ถูกจัดการ ไว้แล้ว จบ เขียนทุกวัน ง่ายไหมง่าย คุณไม่ต้องทำเยอะประโยคเดียวที่นิ่งและแน่นเพียงพอแต่ keyword ไม่ใช่การเขียนนะ keyword คือพลังงานที่นิ่งและแน่น ฝึกเชื่อในสิ่งที่ยังไม่มาเหมือนคุณเชื่อว่าพระอาทิตย์จะขึ้นพรุ่งนี้คุณเชื่อว่าพระอาทิตย์จะขึ้น พรุ่งนี้คุณเชื่อว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออก คุณเชื่อไหม หรือคุณคิดว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทางเหนือ หรือคุณคิดว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทางทางทิศตะวันตก คุณเชื่อ คุณเชื่อไปแล้วคุณเห็นยังพระอาทิตย์พรุ่งนี้ ยังไม่เห็นมันจะออกมาจริงหรือเปล่าวะแต่คุณเชื่อไปแล้วเชื่อแบบนั้นสิ ความเชื่อที่สุดคือความเชื่อที่ไม่ต้องลุ้นต้องลุ้นไหมพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกหรือเปล่า ต้องลุ้นไหมฮะ ไม่ต้องลุ้นเพราะคุณมั่นใจว่ามันมาแน่นอนแม้ตายังมองไม่เห็น ความ มั่งคั่งของฉันเหมือนพระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นพรุ่งนี้มันจะขึ้นทางทิศตะวันออกและพรุ่งนี้เงินจะเข้ามาหาฉัน รู้ว่ายังไงเดี๋ยวมันก็มา พลังที่แน่ที่สุดไม่ต้องลุ้นอีกต่อไปเพราะคุณเชื่ออย่างเป็นธรรมชาติจักรวาลจะมอบทุกอย่างให้กับคุณเอง ปิดตาและพูดว่าฉันมั่นใจแม้ยังไม่เห็นพูดสิครับฉันมั่นใจแม้ยังไม่เห็นพูดสิครับฉันมั่นใจแม้ยังไม่เห็น สนามพลังที่เชื่อโดยไม่เห็นคือสนามพลังที่เปิดช่องทุกอย่างเข้ามาได้เร็ว เห็นถ้าคนที่เห็นก่อนแล้วมั่นใจนะคือคุณกำลังใช้ตาแทนใจ ใช้ตาเป็นแต่จริงแล้วใจต่างหากใจเป็นใหญ่ใจเป็นฐานสิบทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ใจคือตัวคอนเน็กไปที่พลังงานพลังงานคือตัวนำไม่ใช่ประสาทสัมผัสทั้งห้าเป็นตัวนำตาหูจมูกลิ้นกายไม่ใช่ใจ ใจเป็นใหญ่นะทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ปิดตาฉันมั่นใจแม้ยังไม่เห็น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  ความมั่นใจแม้ยังไม่เห็นคือคำสั่งที่โลกต้องตอบรับเพราะคุณเป็นคลื่นที่นำหน้าไปแล้วจริงๆความไว้วางใจคือคลื่นที่มีความนิ่งที่สุดในจักรวาล คุณจะส่งใจสัมผัสนิ่งไปที่คลื่นที่นิ่งที่สุดถ้าคุณไว้วางใจ ในบรรดาคลื่นทั้งหมดคลื่นของความไว้วางใจคลื่นที่นิ่งและดึงดูดได้เร็ว คลื่นของความพยายามคือคลื่นที่มันกระเพื่อม ผมถึงบอกไงครับเพราะว่า ความไม่พยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ขีดใต้คำนี้นะ ไม่พยายาม อ่ะคุณพิมพ์คำนี้มาแล้วกันความไม่พยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความไม่พยายามอยู่ที่ไหนเพราะว่าความพยายามคืออะไรคือคลื่นกระเพื่อม แต่คลื่นของความไว้วางใจคือที่นิ่ง มั่นใจ ลมหายใจลึกแล้วก็บอกว่าฉันมั่นใจฉันไม่เร่งฉันไม่ถามครับ ความไว้วางใจไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือคลื่นแม่เหล็กระดับพลังงานสูงสุดครับ คนที่เชื่อแบบเงียบๆโดยไม่ต้องพูดคือคนที่แรงดูดสูงสุด คือพลังงานเงียบมันคือพลังที่มันหนักแน่นและส่งอิทธิพล คนที่ยังต้องพูดบ่อยๆฉันเชื่อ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  คุณเชื่อจริงหรือเปล่าหรือคุณแค่พูดเฉยๆแต่คุณบางคนไม่พูดแต่มันเดินด้วยพลังของความที่คุณรู้รู้ว่ายังไงมันก็มานี่มันเป็นความมั่นใจลึกมากกว่ามากกว่าแค่เชื่อหรอกครับ ฝึกวันละชั่วโมงสิครับอยู่ในคลื่นที่สงบและมั่นใจลองดูสิครับฉันมั่นใจแล้วพอแล้วไม่ต้องพูด คนที่พูดน้อยแต่พลังงานหนักแน่นคือคนที่ดึงดูดแรงครับ จักรวาลจะฟังในสิ่งนั้น ฝึกยิ้มในใจแม้สถานการณ์จะดูเหมือนตรงข้าม ยิ้มในใจคือการประกาศพลังล่วงหน้าโดยไม่ต้องเห็นว่าโลกนี้มันกำลังจะเป็นยังไงยิ้มในใจ แต่อย่ายิ้มให้คนทั้งโลกแล้วร้องไห้กับตัวเองนะ อันนั้นไม่ work นะครับเพราะนั่นแปลว่า คุณฝืนยิ้มจากข้างหน้าแต่คุณร้องไห้ข้างใน ถูกไหมดังนั้น ถ้าคุณสามารถยิ้มได้แม้รายได้ไม่มายิ้มได้แม้สถานการณ์ภายนอกยังไม่เป็นไปตามใจคุณนั่นแหละคือ key เวลาคุณรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกกลัวรู้สึกเหนื่อย นะให้ยิ้มในใจ ยิ้มในใจการบอกจักรวาลว่าฉันมั่นใจโดยไม่ต้องพิสูจน์ ถ้าพูดว่าถ้าพูดคำว่าถ้า อันเนี้ย ถ้าจะรู้สึกดีนะถ้า ฉันจะสบายใจนะถ้าแปลว่ามันเกิดขึ้นยังยังมันเป็น if clause เป็นถ้า คำว่าถ้าคือประตูแห่งความสงสัยตัดคำนี้ออกเพราะคำนี้คือคลื่นต้าน ถ้าฉันมีเงินถ้าคนอื่นเข้าใจครับถ้าฉันโชคดีถ้ายังมีถ้าถ้าถ้านะครับชีวิตน่าอยู่ท่าน้ำนะถ้าตลอดเลย เป็นไปแล้วไม่ใช่การเป็นไปได้ในอนาคต ตั้งใจทั้งวันนะว่าฉันจะให้พูดคำว่าถ้าเลย ไม่มีท่าแล้วพลังงานเพราะไม่มีท่า มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าเป็นเลยถูกไหมถ้ามันไม่มีคำว่าถ้า ก็คือคุณเป็นสิ่งนั้นเลยนะตอนนี้ไม่ต้องมีเงื่อนไข unconditional หยุดพูดคำว่าถ้าและคุณจะเปลี่ยนคลื่นของผู้เป็นแล้วโดยไม่ตั้งเงื่อนไขกับจักรวาล ทุกการไว้วางใจคือคำสั่งที่ออกไปในระดับควอนตัมเลยครับ ถ้าคุณไว้วางการไว้วางใจไม่ใช่นิ่งเฉยแต่คือการคำสั่งที่สั่งลึกปล่อยออกจากจักรวาลในระดับควอนตัมทุกพลังงานที่ออกมา จากใจจะถูกอ่านว่าสั่งให้เกิด หรือแค่ยังไม่พร้อมคือการไว้วางใจคือการสั่งให้เกิดนะ คือใจที่ไม่ด้านใจที่ไม่ดิ้นใจที่ไม่ปฏิเสธ คือการยืนยันว่าเปิดรับแล้ว นะครับดังนั้น การเขียนว่าทุกวัน วันนี้ทุกความไว้วางใจของฉันคือคำสั่งใหม่ต่อจักรวาล ฉันสั่งให้มันมาด้วยพลังงานที่สงบที่สุด เห็นไหม ทุกครั้งที่คุณไว้ใจโดยไม่มีเงื่อนไขคุณไม่ได้แค่รู้สึกดีนะแต่คุณกำลังสั่งให้ความจริงรูปแบบใหม่ปรากฏครับดังนั้นเชื่อแบบไม่แกว่ง เป็นคลื่นที่โลกจะขยับให้ทันทีครับ คลื่นที่แกว่งคือคลื่นที่ลังเลแต่คลื่นที่นิ่งเนี่ยโลกจะตอบกลับทันทีคนที่เชื่อว่า เชื่อวันนี้แล้วลังเลพรุ่งนี้เชื่อมะรืนนี้ลังเลวันต่อมาพวกนี้เป็นไงฮะเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งเชื่อมั่งคือศรัทธามันหัวเต่าอะฮะผุดผุดโผล่โผล่ผุดผุดโผล่โผล่เห็นไหมอันนี้มันกระดองใช่ไหม นี่เป็นกระดองเต่านะฮะ นี่เป็นกระดองเต่า แล้วคุณก็จะมีหัวเต่า ศรัทธามันหัวเต่าคือผุดผุดโผล่โผล่ผุดผุดโผล่โผล่คุณเป็นพวกศรัทธาหัวเต่าหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นศรัทธาหัวเต่าแปลว่าศรัทธาคุณมันไม่มั่นคง ฉันมั่นคงในพลังงานของฉันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันเชื่อแล้วฉันเชื่ออยู่ฉันเชื่อต่อครับ สนามพลังงานที่นิ่งคือสนามพลังที่จักรวาลจะขยับ ให้กับคุณดังนั้นจงมีสนามพลังงานที่นิ่ง โดยไม่ต้องรอหลักฐานครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ก่อนหน้าให้ไปดูครบทุก อี พี ใครให้ดู อี พี ก่อนหน้าแล้วผมแนะนำว่าให้ดูซ้ำๆย้ำๆและถ้าใครได้มีโอกาสที่จะ ซื้อไอ้ตัว PowerPoint ดีมากเพราะคุณจะได้จดผมเป็นคนหนึ่งผมชอบจดจดจดนะจดนี่ดีมากเลยนะครับถ้าใครมีก็เอามาจดด้วย แต่ต้องดูหลายๆรอบนะดูเป็นสิบรอบร้อยรอบพันรอบหมื่นรอบดูจนกระทั่งใจดูดซับมันเข้าเส้นของคุณไปได้ และคุณจะรวยครับ สวัสดีครับ